สวัสดีครับ พบกับ Channel เชียร์ลิเวอร์พูลครับผม หากถูกใจคลิปและ Channel ช่องนี้นะครับ ก็สามารถช่วยเหลือด้วยวิธีการง่ายๆ อย่างการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปิดแจ้งเตือน รวมถึงการคอมเมนต์กันนะครับผม ช่วยผมด้วยนะครับ มาเริ่มต้นประเด็นแรกในคลิปวันนี้นะครับ ด้วยการสรุปผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกคู่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็แพ้คาบ้านให้กับทีมอาร์เซนอลไปด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับผม มาดูตารางตารางคะแนนตอนนี้นะครับ อาร์เซนอลนะครับก็ยังคงมีโอกาสเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเหมือนเดิมนะครับ ส่วนทีมลิเวอร์พูลนะครับอยู่ในอันดับที่สามของตารางนะครับ ลงเล่นไปแล้ว สามสิบหก เกมมีอยู่ เจ็ดสิบแปด คะแนนนะครับ ยังไงยังไงนะครับลิเวอร์พูลก็การันตีอันดับที่สามแล้วนะครับสำหรับฤดูกาลนี้นะครับในรายการพรีเมียร์ลีกนะครับ และก็จะได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกแน่นอนในฤดูกาลหน้านะครับผม โดยลิเวอร์พูลนะครับจะลงแข่งในคืนนี้เวลาตีสองนะครับหรือตรงกันกับช่วงเช้าวันอังคารนะครับลิเวอร์พูลก็จะไปเยือนทีมแอสตันวิลล่าที่วิลล่าพาร์คนะครับเรื่องที่น่าจับตามองในเกมคืนนี้นะครับก็คือนะครับการเรียกฟอร์มเก่งนะครับของบรรดานักเตะลิเวอร์พูลที่ยังฟอร์มตกอยู่นะครับอย่างดาร์วินนูเยสนั้นจะสามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้หรือไม่ในเกมคืนนี้นะครับหากได้รับโอกาสลงสนามนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านจะให้กำลังใจนูเยสในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับหากนูเยสได้รับโอกาสลงสนามนะครับอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ต้องจับตามองนะครับก็เป็นเรื่องของการรักษาโมเมนตัมนะครับฟอร์มการเล่นของทีมนะครับให้เก็บชัยชนะต่อไปได้เรื่อยๆนะครับในช่วงเวลาที่เหลือของฤดูกาลนี้นะครับก็เหลืออีกแค่สองเกมเท่านั้นนะครับหากจบฤดูกาลนี้นะครับด้วยชัยชนะทั้งสองเกมนะครับก็จะเป็นอะไรที่ดีมากจริงๆนะครับสำหรับทีมลิเวอร์พูลนะครับเพราะการเปลี่ยนแปลงนะครับครั้งใหญ่นะครับจะเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์นี้เป็นต้นไปนะครับผมก็จับตามองทีมลิเวอร์พูลและให้กำลังใจเหล่านักเตะลิเวอร์พูลกันด้วยนะครับย้ำนะครับคืนนี้ลิเวอร์พูลลงแข่งเวลาตีสองนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาดูเรื่องที่น่าสนใจก่อนเกมคืนนี้กันนะครับ ดิสแอนฟิลด์นะครับได้ออกมารวบรวมเรื่องที่น่าสนใจก่อนเกมคืนนี้ไว้ด้วยกัน ปด เรื่องนะครับผมเรื่องที่หนึ่งนะครับเกมคืนนี้จะเป็นการพาทีมลิเวอร์พูลไปเล่นเกมเยือนครั้งสุดท้ายของเยอร์เกนคล็อปป์หลังอยู่ลิเวอร์พูลมานานเกือบ เก้า ปีนะครับเรื่องที่สองนะครับแอสตันวิลล่าเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาลนี้นะครับซึ่งอูไนเอเมรี่ผู้จัดการทีมแอสตันวิลล่าก็ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาลนี้เช่นเดียวกันกับเยอร์เกนคล็อปป์นะครับเรื่องที่สามนะครับตอนนี้ยังไม่สามารถ confirm ได้ว่าโรเบอร์สันนะครับจะได้ลงเล่นในเกมคืนนี้หรือไม่เพราะโรเบอร์สันไม่ได้ฝึกซ้อมใน session ฝึกซ้อมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับส่วนโชต้านั้นนะครับยังคงไม่พร้อมลงสนามให้กับลิเวอร์พูลในเกมคืนนี้เรื่องที่สี่นะครับแอสตันวิลล่านะครับมีปัญหานักเตะบาดเจ็บทั้งหมดอยู่ด้วยกันแปดคนเลยนะครับก็คือบูบาก้าคัมมาร่านะครับเอเมเรโนบูเอเดียนะครับ ไทรอนมิงนะครับจาคอบแรมซี่มอร์แกนโรเจอร์อเล็กซ์โมเรโนยูริเตเลมองนะครับและนิโค ซานิโอโลนะครับแอสตันวิลล่าก็มีนักเตะเจ็บอยู่ด้วยกันแปดคนนะครับเรื่องที่ห้านะครับคล็อปป์ได้ออกมาให้สัญญากับทุกคนนะครับแล้วว่าจะทำทุกวิธีทางนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการได้รับใบเหลืองจากผู้ตัดสินในเกมคืนนี้นะครับหลังโดนใบเหลืองมาแล้วสองใบนะครับถ้าโดนอีกใบเหลืองอีกหนึ่งใบก็จะถูกแบนคุมทีมข้างสนามในนัดสุดท้ายที่ลิเวอร์พูลแข่งกับวูฟแฮมตันนะครับเรื่องที่หกนะครับผลผลงานของลิเวอร์พูลในการไปเยือนทีมที่วิลล่าปาร์คในยุคพรีเมียร์ลีกนะครับลิเวอร์พูลชนะ สิบหก เกมเสมอ ห้า เกมและแพ้ เจ็ด เกมนะครับเมื่อไปเล่นที่วิลล่าปาร์คเรื่องที่เจ็ดนะครับอูไนเอเมรี่ผู้จัดการทีมแอสตันวิลล่าคุมทีมเป็นนะครับคุมทีมคู่แข่งแข่งกับลิเวอร์พูลมาแล้วทั้งหมด สิบ ครั้งนะครับการเจอกันครั้งแรกเกิดขึ้นในเกมนัดชิงยูโรปาลีกเมื่อปี สองพันสิบหก นะครับที่ลิเวอร์พูลแพ้เซบีย่าไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อสามที่บาเซลนะครับแต่ตั้งแต่เกมนั้นเป็นต้นมานะครับเอเมรี่ก็ไม่สามารถคุมทีมคู่แข่งชนะลิเวอร์พูลได้อีกเลยถึง เก้า เกมนะครับโดยเสมอ สอง เกมแพ้ลิเวอร์พูลเจ็ด เกมนะครับเสียประตูให้กับลิเวอร์พูลไปทั้งหมด ยี่สิบหก เกมนะครับ ยี่สิบหก ประตูนะครับและไม่สามารถเก็บ clean sheet ได้เลยเมื่อคุมทีมลงแข่งกับลิเวอร์พูลนะครับผมเรื่องที่แปดนะครับผู้ตัดสินหลักในสนามในเกมคืนนี้ก็คือไซมอนฮูเปอร์นะครับเกมคืนนี้จะเป็นเกมที่ห้าแล้วในฤดูกาลนี้นะครับที่ฮูเปอร์เป็นผู้ตัดสินหลักในสนามในเกมที่ลิเวอร์พูลลงแข่งนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจก่อนเกมคืนนี้นะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาดูการคาดการณ์ line up สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนะครับที่ทาง This is Anfield คาดการไว้ว่าเจอร์เกนคล็อปน่าจะใช้ในเกมคืนนี้นะครับก็มีด้วยกัน สอง line up นะครับ line up ที่หนึ่งนะครับก็ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูอลิซงนะครับกองหลังประกอบไปด้วยร็อบโบนะครับในกรณีนะครับฟิตทันลงสนามได้นะครับฟานไดค์ควอนซาและเทนอาโนนะครับควอนซานี่ก็เป็นนักเตะที่คล็อปนะครับชื่นชมผ่านสื่อนะครับครั้งล่าสุดว่าโชว์ผลงานได้ดีในเกมกับสเปอร์นะครับและก็ลงฝึกซ้อมได้ดีนะครับส่วนกองกลางนะครับก็ประกอบไปด้วยแม็กกาเอนโดและเอเรียสนะครับส่วนกองหน้านะครับประกอบไปด้วยดิอาร์ตกัคโปและซาร่านะครับนี่ก็เป็น line up ที่หนึ่งนะครับที่ทาง This is Anfield คาดการไว้นะครับ line up ที่สองนะครับก็ตามนี้เลยนะครับผู้รักษาประตูอลิซงนะครับกองหลังประกอบไปด้วยโกเมส ฟานไดค์ โคนาเต้และเทนอาโนนะครับส่วนกองกลางนะครับประกอบไปด้วยแมกกาเอนโดและโซโบนะครับส่วนกองหน้านะครับประกอบไปด้วยดิอาร์ตนูเยสและซาร่านะครับนี่ก็เป็นสอง line up ที่ทาง This is Anfield คาดการเอาไว้นะครับส่วนตัวแล้วนะครับผมก็อยากเห็นนูเยสลงเล่นในเกมคืนนี้นะครับอยากเห็นนูเยสกลับมายิงทีมลิเวอร์พูลให้ได้อีกครั้งนะครับก็เอาใจช่วยนักเตะลิเวอร์พูลกันด้วยนะครับนี่ก็เป็น line up ที่คาดการเอาไว้จากทาง This is Anfield นะครับ ประเด็นต่อมานะครับมาฟังบทสัมภาษณ์ของหลุยส์ดิอาซกันนะครับก็อย่างที่เพื่อนๆน่าจะทราบกันแล้วนะครับหลุยส์ดิอาซก็ได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนเมษายนนะครับของทีมลิเวอร์พูลนะครับจากการโหวตของแฟนบอลนะครับซึ่งล่าสุดนะครับดิอาซก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องที่น่าสนใจหลังได้รับรางวัลไว้หลายเรื่องเลยนะครับเรื่องที่หนึ่งนะครับดิอาซเปิดเผยว่าเขาประทับใจมากที่แฟนบอลลิเวอร์พูลในสนามแอนฟิลด์ร้องเพลงเชียร์เขาในสนามนะครับทุกครั้งที่ลงสนามเขาพยายามทุ่มเททุกอย่างที่มีเพื่อลิเวอร์พูลเสมอตั้งแต่วินาทีแรกที่มาที่นี่นะครับเขาอยากแสดงผลงานที่ดีออกมาให้ทุกคนได้เห็นตลอดเขาอยากเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดและพยายามให้เกียรติทุกคนการได้เห็นแฟนบอลลิเวอร์พูลร้องเพลงเชียร์ของเขาทำให้เขามีความสุขมากนะครับเขาจะเก็บเรื่องนี้ไว้ในความทรงจำตลอดไปเขาขอขอบคุณแฟนบอลลิเวอร์พูลมากนะครับเรื่องที่สองนี้ครับดิอาซรู้สึกว่าตัวเองนั้นนะครับเติบโตขึ้นมากเมื่อพิจารณาจากช่วงเริ่มต้นอาชีพจนมาถึงทุกวันนี้เขานะครับก็รู้สึกว่าเวลาเหล่านั้นได้ผ่านมานานหลายปีแล้วแต่ละทีมที่เขาลงเล่นนะครับได้มอบประสบการณ์ที่แตกต่างกันออกไป การย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลทำให้เขาได้เรียนรู้มากมายหลายเรื่องนะครับ จนกลายเป็นคนที่ดีขึ้น เพื่อนร่วมทีมก็เป็นคนที่ดีเช่นกันนะครับ ถ้าให้พูดตรงๆความจริงก็คือเขามีความสุขมากที่ได้อยู่กับลิเวอร์พูลนะครับ โดยส่วนตัวแล้วนะครับ เขาพยายามทำให้ดีที่สุดอยู่เสมอ ด้วยการพยายามเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาจึงอยากขอบคุณพระเจ้ากับทุกโอกาสที่ได้รับมาในตอนนี้นะครับ เรื่องที่สามนะครับ ดิอาซยอมรับว่าเขานั้นก็รู้สึกนะครับ ก็รู้ตัวดีเช่นกันนะครับ ว่าช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมานั้น ตัวเองนั้นโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ ทีมลิเวอร์พูลไม่สามารถเก็บผลการแข่งขันอย่างที่ต้องการได้นะครับ นักเตะลิเวอร์พูลทุกคนนะครับ รู้ตัวเป็นอย่างดีว่าการคว้าแชมป์ต่างๆ นั้นมีความสำคัญกับลิเวอร์พูลมากแค่ไหนนะครับ จึงน่าเสียดายเหลือเกินที่ช่วงหลังๆลิเวอร์พูลไม่สามารถบรรลุผลที่ต้องการได้แม้ฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลจะตามหลังคู่แข่งนะครับ อย่างอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ แต่ฤดูกาลนี้ก็เป็นฤดูกาลที่ดีนะครับ ที่นักเตะลิเวอร์พูลร่วมกันสร้างขึ้นมา เขาจึงมีความสุขจริงๆกับผลงานโดยรวมของทีมในฤดูกาลนี้ และยังรู้สึกพอใจที่ได้ย้ายมาอยู่ที่ลิเวอร์พูลนะครับ เรื่องที่สี่นะครับ ดิอาซเปิดเผยว่าพวกนักเตะลิเวอร์พูลนั้นตั้งเป้าหมายไว้สูงเสมอนะครับ ในทุกเกมที่ลงแข่ง พวกเขานะครับรู้กันเป็นอย่างดีว่าแอสตันวิลล่านั้นแข็งแกร่งมากแค่ไหน ในพรีเมียร์ลีกไม่มีเกมไหนง่ายเลย ทุกเกมเป็นเกมที่ยากมาก เพราะฉะนั้นแล้วเขาจึงหวังว่านักเตะลิเวอร์พูลทุกคนจะเตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับ เพื่อคว้าชัยชนะให้ได้ในค่ำคืนนี้นะครับ ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ล่าสุดของ ดิอาซนะครับ ซึ่งทาง ดิอาซนะครับก็ได้ออกมายืนยันนะครับ พูดผ่านสื่อตอนสัมภาษณ์แล้วว่าเขานะครับยังคงมีความสุขกับการอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปนะครับ ดูทรงแล้ว ดิอาซไม่น่าจะได้ย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาต่อกันที่ข้อมูลจากทางแจ็ค กลาสบี้นะครับแจ็ค กลาสบี้นักข่าวสายหงส์จาก This is Anfield นะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลนะครับจะประกาศรายชื่อนักเตะที่ถูกปล่อยออกจากทีมในช่วงจบฤดูกาลนี้นะครับคาดว่ามาเตอุส มูเซียลอฟสกี้จะถูกปล่อยออกจากทีมแบบไร้ค่าตัวนะครับหลังสัญญากำลังจะหมดลงในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับโดยฤดูกาลนี้มูเซียลอฟสกี้หรือเมสซี่โปแลนด์นะครับถูกเปลี่ยนตัวลงมาเล่นแทนบ๊อบบี้คลาร์กในเกมที่ลิเวอร์พูลชนะสปาร์ตาปรากนะครับในยูโรปาลีกเมื่อเดือนมีนาคมนะครับส่วนนักเตะดาวรุ่งอีกหนึ่งคนนะครับที่น่าจะถูกปล่อยออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นกันนะครับก็คือเมลคามูเฟลาเอนดอฟนะครับดาวรุ่งเยอรมันนะครับที่ลงเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูล ชุดใหญ่ของเยอร์เกนคล็อปไปจำนวน สอง เกมนะครับก่อนเจออาการบาดเจ็บมาเล่นงานนะครับสัญญาของเฟลาเอนดอฟก็กำลังจะหมดลงช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้เช่นกันนะครับโดยสรุปแล้วนะครับนักเตะลิเวอร์พูลที่น่าจะถูกปล่อยออกจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้ด้วยการไม่ต่อสัญญานะครับก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดอยู่ ห้า คนนะครับคนที่หนึ่งนะครับตีอาโก้นะครับคนที่สองมาติปคนที่สามอาเดียนคนที่สี่มัวเซียลอฟกี้และคนที่ห้าเฟลาเอนดอฟนะครับนี่ก็เป็นรายชื่อนักเตะนะครับที่ไม่น่าจะได้รับสัญญาฉบับใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับผม ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับมาปิดท้ายกันที่ข้อมูลจากปากของกัคโปและเยอร์เกนคล็อปนะครับย้อนกลับไปเมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับก่อนเกมที่ลิเวอร์พูลจะลงแข่งกับสเปอร์นะครับคล็อปก็ได้ออกมาเปิดเผยผ่านสื่อว่าเขาและกัคโปได้มีการพูดคุยเคลียร์ใจกันแบบส่วนตัวนะครับในช่วงที่กัคโปฟอร์มตกนะครับซึ่งหลังจากการพูดคุยกันแบบเปิดใจในครั้งนั้นจบลงนะครับฟอร์มการเล่นของกัคโปก็กลับมาเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะครับจนกัคโปได้รับเสียงชื่นชมจากเยอร์เกนคล็อปและบรรดาแฟนบอลลิเวอร์พูลที่อยู่ทั่วโลกนะครับหลังกัคโปสามารถโชว์ฟอร์มเก่งออกมาช่วยเหลือทีมได้อีกครั้งนะครับล่าสุดนะครับกัคโปและคล็อปนะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมนะครับของเรื่องราวที่พวกเขาคุยกันในตอนนั้นกับทางรายการพิเศษ The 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 Last Round Table นะครับของช่อง YouTube ทางการของลิเวอร์พูลนะครับโดยคล็อปนะครับได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมไว้ว่าช่วง สองถึงสาม เกมที่ผ่านมากัคโปโชว์ผลงานได้ดีมากนะครับตอนนี้กัคโปเป็นหนึ่งในนักเตะลิเวอร์พูลที่มีผลงานที่ดีสม่ำเสมอที่สุดในตอนนี้นะครับตอนนั้นนะครับเขาได้คุยเปิดใจกับกัคโปไปเมื่อช่วง สี่ถึงสี่ หรือ ห้า สัปดาห์ก่อนนะครับว่าให้กัคโปหยุดทำสิ่งที่เขาไม่ได้สั่งให้ทำในสนามนะครับกัคโปไม่จำเป็นต้องพยายามพิสูจน์อะไรบางอย่างให้เขาได้เห็นเลยในสิ่งที่เขาไม่ได้สั่งให้ทำนะครับกัคโปนะครับเข้าใจความต้องการของเขาผิดฟอร์มการเล่นของกัคโปตกช่วงนั้นก็เป็นเพราะกัคโปพยายามพิสูจน์อะไรบางอย่างให้เขาได้เห็นในสิ่งที่เขาไม่ได้สั่งให้ทำในสนามนะครับซึ่งหลังจากกัคโปหยุดทำสิ่งที่เขาไม่ได้สั่งให้ทำในสนามฟอร์มการเล่นของกัคโปก็ดูดีขึ้นและแตกต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิงนะครับด้านกัคโปนะครับก็ได้ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเขายอมรับว่านะครับช่วงที่เขาฟอร์มตกนั้นถือเป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดในฤดูกาลนี้เลยนะครับพูดคำนี้ออกมาเลยนะครับสำหรับกัคโปนะครับสำหรับเขาแล้วนะครับเขาเชื่อว่าสภาพแวดล้อมที่อยู่รอบตัวมีความสำคัญต่อชีวิตคนเรานะครับในการเอาชนะช่วงเวลาที่ยากลำบากเป็นอย่างมากเขารู้สึกดีใจที่คล็อปและทุกคนที่ลิเวอร์พูลให้ความช่วยเหลือเขาเป็นอย่างดีนะครับในช่วงที่เขาเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากทั้งตอนที่ตัวเขาบาดเจ็บ และตอนที่เขาฟอร์มตกนะครับ การมีความเข้มแข็งทางจิตใจนะครับ และมีสภาพแวดล้อมที่ดีจะช่วยให้คุณผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้นะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลของกัคโปและคล็อปป์นะครับ ที่ออกมาพูดแบบเต็มๆแล้วนะครับ ว่าพวกเขานั้นเคลียร์ใจกันคุยคุยกันด้วยวิธีไหนนะครับ จนกัคโปสามารถเรียกฟอร์มเก่งของตัวเองกลับมาได้นะครับ ก็หวังว่านูนเยสนะครับจะเป็นคนนักเตะลิเวอร์พูลคนต่อไปนะครับ ที่เรียกฟอร์มเก่งของตัวเองกลับมานะครับ ในช่วง สอง นัดที่เหลือในท้ายฤดูกาลนี้นะครับผมทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้นะครับผมสุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลอีกครั้งนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม คืนนี้ลิเวอร์พูลแข่งตอนตีสองนะครับผม